พรรคประชาอาสาชาติ เศรษฐกิจก้าวหน้า ปวงประชาเท่าเทียมกัน พรรคการเมืองใหม่ เพื่อคนไทยทุกคนทุกคน
ดวงอาทิตย์เริ่มสว่างทางสดใส ทุกสีวิไลของไทยได้เข้ามา ตื่นเถิดชาวประชามารวมใจ ประชาธิปไตยไทยต้องคงอยู่
พรรคประชาอาสาชาติพร้อมแล้วที่จะผลักดันการเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของประชาชนด้วยนโยบายฉับพลันทันทีมีประสิทธิภาพอายุ หกสิบ ปีมีบำนาญ สามพัน บาทต่อเดือนบัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทุกโรคทั่วไทยทุนเรียนฟรีถึงปริญญาตรีจังหวัดละ ห้าร้อย ทุนหมู่บ้านละหนึ่งคนเศรษฐกิจดีมีงานทำทุกคนมีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพและดูแลครอบครัวมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันในด้านสังคมกฎหมายศาสนาและวัฒนธรรมมีกฎหมายคุ้มครองราคาพืชผลทางการเกษตรเพื่อไม่ให้เกษตรกรถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายทุนเช่นข้าวยางพาราอ้อยข้าวโพดปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังเป็นต้นปลดหนี้ทุกครัวเรือนภายในห้าปีรวมหนี้มาไว้ที่ธนาคารของรัฐปฏิรูประบบราชการให้บริการสะดวกรวดเร็วปราศจากการฉ้อราษฎร์บังหลวงแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเฉพาะบางมาตราบัตรเลือกตั้งใบเดียวไม่สับสนปราบปรามยาเสพติดและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันการฉ้อราษฎร์บังหลวงให้หมดสิ้นไปกระจายอำนาจการปกครองสู่ท้องถิ่นเลือกตั้งผู้ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านทุกห้าปีพรรคประชาอาสาชาติว่าที่ร้อยโทจิรเดชพรหมนาหัวหน้าพรรคประชาอาสาชาติ พรรคประชาอาสาชาติขอเชิญพี่น้องชาวไทยผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปสมัครร่วมเป็นสมาชิกพรรคประชาอาสาชาติเรามาร่วมกันสร้างพรรคการเมืองที่เป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนครั้งแรกในประเทศไทย
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เรามาร่วมกันสร้างประชาธิปไตยที่สดใสบริสุทธิ์ยุติธรรมปราศจากการครอบงำของนายทุนต่อต้านอำนาจเผด็จการมุ่งสู่นโยบายรัฐสวัสดิการเพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทยทุกๆคน
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลายเราต้องเร่งค้นคว้ายตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมืองยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรืองก็อย่าลืมขวนขวายเผลอตัวสึกมา เราจะพ กันตายจำไว้เถิดสหายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลายเราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย
พรรคประชาอาสาชาติเศรษฐกิจก้าวหน้าปวงประชาเท่าเทียมกันพรรคการเมืองใหม่เพื่อคนไทยทุกคนทุกคน
ดวงอาทิตย์เริ่มสว่างทางสดใส ทุกสีวิไลของไทยได้เข้ามา ตื่นเถิดชาวประชามารวมใจ ประชาธิปไตยไทยต้องคงอยู่
พรรคประชาอาสาชาติพร้อมแล้วที่จะผลักดันการเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของประชาชนด้วยนโยบายฉับพลันทันทีมีประสิทธิภาพอายุ หกสิบ ปีมีบำนาญ สามพัน บาทต่อเดือนบัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทุกโรคทั่วไทยทุนเรียนฟรีถึงปริญญาตรีจังหวัดละห้าร้อยทุนหมู่บ้านละหนึ่งคนเศรษฐกิจดีมีงานทำทุกคนมีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพและดูแลครอบครัวมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันในด้านสังคมกฎหมายศาสนาและวัฒนธรรมมีกฎหมายคุ้มครองราคาพืชผลทางการเกษตรเพื่อไม่ให้เกษตรกรถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายทุนเช่นข้าวยางพาราอ้อยข้าวโพดปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังเป็นต้นปลดหนี้ทุกครัวเรือนภายในห้าปีรวมหนี้มาไว้ที่ธนาคารของรัฐปฏิรูประบบราชการให้บริการสะดวกรวดเร็วปราศจากการฉ้อราษฎร์บังหลวงแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเฉพาะบางมาตราบัตรเลือกตั้งใบเดียวไม่สับสนปราบปรามยาเสพติดและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันการฉ้อราษฎร์บังหลวงให้หมดสิ้นไปกระจายอำนาจการปกครองสู่ท้องถิ่นเลือกตั้งผู้ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านทุกห้าปีพรรคประชาอาสาชาติว่าที่ร้อยโทจิรเดชพรหมนาหัวหน้าพรรคประชาอาสาชาติ พรรคประชาอาสาชาติขอเชิญพี่น้องชาวไทยผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปสมัครร่วมเป็นสมาชิกพรรคประชาอาสาชาติเรามาร่วมกันสร้างพรรคการเมืองที่เป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนครั้งแรกในประเทศไทย
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เรามาร่วมกันสร้างประชาธิปไตยที่สดใสบริสุทธิ์ยุติธรรมปราศจากการครอบงำของนายทุนต่อต้านอำนาจเผด็จการมุ่งสู่นโยบายรัฐสวัสดิการเพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทยทุกๆคน
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเรา ทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งค้นคว้ายตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมืองยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรืองก็อย่าลืมขวนขวายเผลอตัวศึกมาเราจะพากันตายจำไว้เถิดสหายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย